ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมอะ
ถังเบียร์ครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยิน
ได้ยินครับ
ได้ได้
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
ได้ยินในหูนะคะบังเอิญมีหูเดียวด้วยต้องแบ่งกันคนละฟัง
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
โอเคโอเคอ่ะพี่ถังเบียร์และอีกคนนึงคือ
อ่าพี่นันค่ะ
พี่นันนะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาทักทายมาถึงคลื่นเราเลยทีเดียว
ครับผม ครับก็
ใช่ค่ะก็อบอุ่นนะคะ ต้องบอกอย่างนี้
ใช่
แล้วก
อืม
อบ็อุ่นมากครับ
ตื่นเต้นด้วย
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยคือเรามาจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วอ่า
โอ้จริงเหรอคะครั้งที่แล้วทำไมเราไม่เจอกันน่ะ
ใช่ เพราะว่าครั้งที่แล้วผมยังเอ่อเด็กน้อยกันอยู่เลยครับเรามาเที่ยวกันครับผม
เด็กน้อยกันอยู่เลย <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อมาเที่ยวแต่ว่าวันนี้มาในนามของศิลปิน
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าทั้งในส่วนของพี่ถังเบียร์เองแล้วก็พี่นันเองเนี่ยจบมาจากบ้านบ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังใหญ่
ใช่ค่ะ
เออบ้านหลังใหญ่มากพูดคือแบบพูดถึงบรรยากาศบ้านหลังนั้นนิดนึงดีกว่าเกริ่นๆนิดนึงดีกว่าได้ไหม
มาก คือจะบอกว่าบ้านหลังนั้นบรรจุคนตอนนี้ก็เอ่อสาม
โห
ร้อยกว่าคนแล้วนะครับ
โอ
ใช่ค่ะ แต่ละปี้เนาะสำหรับ
แต่ละปีก็
เอ เอฟ นะคะ หรือว่า Academy Fantasia นั่นเองนะคะก็
เอ เอฟ ได้ใช่ครับ สำหรับเราเนี่ยคือรุ่นสิบ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้พวกเราก็ได้มาทำงานเพลงกับทางสหภาพดนตรีแล้วครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็อย่างที่บอกกันไปว่าตอนนี้ก็มีหลายซิงเกิลส่งมาต้นน้ำขอย้อนไปถึงซิงเกิลเก่าๆนิดนึงแล้วกันที่ต้นน้ำเปิดไปเมื่อสักครู่นี้สองเพลง
ครับ
นะคะของพี่ถังเบียร์คือเพลง
โลกมันกลมครับ
กลมมากเลยทีเดียวเพลงเพลงนี้ส่งมานี่โหชาร์จถล่ม
กลมไปอีกครับผม ครับ
เออเป็นยังไงบ้างคะสำหรับซิงเกิลแรก
สำหรับซิงเกิลแรกต้องบอกว่าเป็นการเอ่อเปิดตัวที่ happy ครับ แล้วก็คือจริงๆเราชอบร้องเพลง
ค่ะ
อาร์ แอนด์ บี อยู่แล้ว แล้วก็ได้ได้เพลงนี้มา
อืม
แล้วก็รู้สึกดีใจครับผมที่มีผู้ใหญ่แต่งเพลงเพราะๆให้เราได้ร้องครับ
อ่าถ้าพูดถึงโลกมันกลมนี่มันมีความหมายประมาณไหนอะไรยังไงคะ
สำหรับเพลงโลกมันกลมนะครับ ก็จะพูดถึงเหมือนคำสัญญาเอาไว้ว่าระหว่างกันเนี่ยเวลาเราเลิกกันเนี่ยเรายังคงเป็นเพื่อนกันเรายังคงพบปะพูดคุยกันได้
อืม อืม
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
อือฮึ
การที่เจอเหตุการณ์แบบนั้นมันก็จะอึดอัด มันก็เลยโยงมาถึงเพลงใหม่ของพี่นันที่ชื่อเพลงว่าฝืนยิ้ม
เฮ้ยมันมาได้ยังไงเนี่ย
อ่ามันก็มาจนได้
เฮ้ยมันมาได้ยังไงเนี่ย
มาได้ไงตอนแรกยังตกใจอยู่เลย
เออ
เออ
เออโลกมันกลมปุ๊บมาฝืนยิ้มทันที
ใช่
ความหมายน้องก็คือว่าเพราะเพราะโลกมันกลมค่ะ เราถึงต้อง
ใช่แล้ว
เออ
บังเอิญเจอกันอีกที แล้วมันก็เลยต้องฝืนยิ้มให้กัน
เราก็ต้องมาฝืนยิ้ม แล้วพอเราฝืนยิ้มให้กันเนี่ยครับพอยิ้มไปยิ้มมาแล้วเฮ้ยกลับไปเหมือนเดิมดีกว่ามันก็เลยผิดแค่ไหน
เออ โอ
ที่กลับไป้รักกันเหมือนเดิม
โอ้อันนี้สีข้างไปหมดเลยนะคะตอนนี้
พอผิด
สีข้างถลอกมากนะคะตอนนี้
ทะเลาะ ทะเลาะกันเลยทีเดียวเอออันนี้คือคิดนานไหมคะ
เออ เพิ่งคิดมาสักครู่นี่แหละครับ
อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกกันไปว่าตั้งแต่อยู่ในบ้านนะมีโอกาสได้ติดตามผลงานนะคะของทั้งสองคนเลย
ครับ ครับผม
อ่าอย่างที่บอกกันไปว่านอกจากจะเพลงช้าๆแล้วเนี่ยทางพี่ถังเบียร์เองก็ถนัดเพลงเร็วด้วยชอบเต้นชอบแดนซ์
ใช่แล้วครับ
เป็นชีวิตจิตใจเลยมีซิงเกิลที่
ซีเอ่อซิงเกิลถือว่าเป็นซิงเกิลแรกของสหภาพดนตรีเลย
อ๋อ
ใช่ก็คือ Shut Up and Dance ครับผมสำหรับซิงเกิลโลกมันกลมเนี่ยคือซิงเกิลที่ออกมากับอัลบั้ม
โอ้โหมันมาก
เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณครับผม
อืม อ่าแล้วก็
ใช่
Shut Up นี่ก็คือ
ถือว่า first single ครับ
โอเคนะคะเราจะพูดถึงว่าบรรยากาศของการทำงานสำหรับซิงเกิลสนุกสนุกของพี่ถังเบียร์นี้เป็นยังไงบ้าง Shut Up and Dance
ต้องบอกว่าสนุกตั้งแต่เลือกธีมเพลงแล้วก็
อืม
ได้ได้ทำงานก็ได้เลือกเองตัวแดนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นหรือว่าจะเป็นตัว เอ็ม วี เนี่ยเราก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่ครับผม
คิดเอง create เองมีส่วนร่วมเต็มที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จนมาถึงซิงเกิลล่าสุดเลย
เพลงผิดแค่ไหน
ผิดแค่ไหนนี่ดราม่ามาก
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเราเขียนเนื้อเพลงเอง
อ้าวเหรอ
หลายๆคนก็สงสัยว่าเอ้ยมันมาจากชีวิตของทางเบียร์หรือเปล่าต้องบอกว่าจริงๆเราไม่ใช่เราเป็นเราเป็นคนที่ไม่ค่อยอกหักเท่าไหร่ใน
เออ
อ
ความรัก
ื
<laughs> เราเป็นคนที่แบบว่า
มค่ะ
แบบว่า lucky lucky love อย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่ใช่คือจะบอกว่าเราเป็นคนชอบเรื่องราวดราม่าแล้วก็ชอบเอ่ออ่านบล็อกดราม่าต่างๆทำให้เราเป็น
อืม
inspiration ในการที่จะมาเขียนเพลงผิดแค่ไหน
ค่ะ
ซึ่งเราเคยคิดว่าเรื่องราวความรักแบบนี้ครับผมมันก็จะมีแต่ในละครเท่านั้นแต่จริงๆแล้วในชีวิตจริงอะมีและที่สำคัญเลยนะครับผมความรักเนี่ยไม่ว่าจะรักยังไงรักแบบไหนไม่ผิดแต่เพลงผิดแค่ไหนเนี่ยมันผิดที่และผิดเวลาเท่านั้นเอง
อืม โอ้โหดราม่าดราม่า
อ่าความรักที่ผิดที่และผิดเวลาครับผม
โอ้ ก็เลยถึงอย่างที่บอกกันไปนะคะว่าสำหรับเพลงผิดแค่ไหนก็เลยได้กระแสการตอบรับที่ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับ
อ่า และสำหรับแบบว่าในส่วนของมิวสิกวิดีโอล่ะคะ
สำหรับตัวมิวสิกวิดีโอเนี่ยต้องบอกว่าเราได้เซอร์ไพรส์มากคือพี่เป๊กเปรมนัสมาเป็นพระเอก เอ็ม วีรวมถึงตัวนางเอก
อืม
เอ็ม วี เนี่ยคือพี่เมย์จากนางเอกภาพยนตร์เรื่องโหมโรงครับแล้วก็ได้สองคนนี้มาร่วมบทบาทในการถ่าย
อืม
เอ็ม วี ครั้งนี้แล้วก็อินแน่นอนถ้าใครที่ได้ดู
ค่ะ
เอ็ม วี ต้องบอกว่าแปดนาทีกับอีกหกวินาที
คือ
ซึ่งถือว่าเป็นหนังสั้นได้เลยแล้วก็
เต็มอิ่มมาก
ใช่แล้วครับผม
อืม อย่างที่บอกกันไปนะคะ ว่าตอนแรกเนี่ย เห็นแบบว่า เฮ้ย กระแส เอส เอ็ม เอส มาแล้ว ผิดแค่ไหนของทางเบียร์ อ้าว ทางเบียร์มีซิงเกิลใหม่แล้ว อะไรอย่างงี้นะคะ ตอนนั้นเปิดเวอร์ชัน <laughs> คัดดาวเลยจ้า เปิดแบบว่า
<laughs>
ไม่กลัวไม่ทันใจ กลัวไม่ทันใจนะแต่ว่าตอนนี้มีเพลงเพลงนี้ให้ได้ฟังกันแบบเต็มอิ่มแล้วนะคะ
ครับผมครับ
สามารถที่จะขอกันมาได้
ใช่แล้วครับส่ง
อ่า
เอส เอ็ม เอสมาขอกันได้เลยครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพูดถึงพี่นันนิดนึง พี่นันเดี๋ยวจะหลับซะก่อนนะ
ได้
ได้ครับ
คะ
ค่ะ
พี่นันคะ แล้วซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพี่นันล่ะคะ
ก็สำหรับซิงเกิลใหม่ของนั้นนะคะ ก็ชื่อเพลงว่าฝืนยิ้มนั่นเองนะคะ
มีความรู้สึกยังไง เป็นเนื้อหาประมาณไหนยังไงคะ
ก็เนื้อหาก็กำลังบอกเล่าถึงอากัปกิริยาของการที่เราเนี่ยต้องเก็บความจริงๆเราเราต้องเหมือนกับเก็บความทุกข์เก็บความเสียใจ
อืม
เก็บความรู้สึกจริงๆของเราไว้ในใจ แต่ว่าการที่เราจะแสดงมาข้างนอกเนี่ยมันก็คือการยิ้ม จะบอกว่าเป็นแบบเป็น
อืม
fake smile ก็ได้ คือเพราะว่ามันคือการที่เราต้องแสร้งยิ้มออกไป
อ๋อ โอ้ เป็นการแซงยิ้ม
ถูกต้องในสถานการณ์ในสถานการณ์หลายๆครั้งเนี่ยนั้นว่าในชีวิตของเราทำแบบนี้บ่อย
ดราม่าอีกแล้วนะ
ฝืนที่ต้องยิ้มบ่อยเวลาที่เราเจอแฟนเก่าเฮ้ย
อืม เออใช่มั้ย
ฉันยังแข็ง ฉันต้องแข็งแรงนะฉันโอเคฉันยิ้มให้แกเออ
เออฉัน ฉันยังไหวนะแต่ในใจนี่คือ
อืม
ในใจนี่ด่าแล้วในใจใช่ในใจนี่ลั่นแล้วประมาณนั้น
ตรมมาก <laughs> ลั่นแล้วแต่ว่าเฮ้ยยิ้มเลยฉันมีความสุขอะไรอย่างงี้
อ่าถูกต้องค่ะ
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นผลงานใหม่ล่าสุดเลย ฝืนยิ้มนะคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะพูดถึงอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย อยากฟังแบบสดๆ
อือหือ
โอ้ยินดีครับ
ก่อนที่เราจะไปเจอเจอกันแบบเต็มอิ่ม อันนี้
ได้
ได้ค่ะ
ขอสัก
พี่นันพร้อมมากครับ
สักนิด
พร้อมค่ะเพราะว่าบ่ายแล้วนะคะเสียง
โอเค
<laughs>
มาแล้วเมื่อเช้าเนี่ยอืมลั่นมากนะคะ
คือเมื่อเมื่อเช้านี่คือโอ้โหลั่นมากครับ
รู้สึกเปราะบางสำหรับเมื่อ
<laughs>
<coughs>
เช้านะคะ
โอเค
อาเป็นเวอร์ชั่นที่มีน้องถังเบียร์มา
อ่า
เป็น
ช่วยคอรัสแล้วกันนะคะ
คอรัสครับผมอ่า
อ๋อ เป็นคอรัสนะคะ
ยาสำเนียงต้องมา
โอเคค่ะ
<laughs>
<laughs>
ก็ไม่รู้จะฝืนยิ้มไว้ได้แนบเนียนแค่ไหนแสดงอาการให้เธอสงสัยหรือเปล่าเห็นอะไรที่มันเศร้าๆในดวงตาฉันบ้างหรือไม่ ได้แต่เพียงหัวเราะฝืนฝืนเวลาที่เราคุยกันให้เธอเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรแต่รู้ไหม มันคือยิ้มที่หัวใจเจ็บเหลือเกิน
นี่ เสียงมาเต็มมากใสมากเลยทีเดียวนะคะ
สุดยอดมากครับสำหรับพี่นันครับผม
ขาดไม่ได้กับอีกเพลงสำหรับผิดแค่ไหนนะคะ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นผิดแค่ไหนนี่เป็นเวอร์ชันพี่นันแบบคอรัสเหมือน
ใช่
แน่นอนค่ะแน่นอน
กันไหมคะ
เราเราช่วย
ค่ะ
อ่ะ
กันทำมาหากินครับผมสองพี่น้องครับ
โอเคค่ะ เลิศมากค่ะเชิญค่ะ
ผิดแค่ไหนห้ามเท่าไรหัวใจไม่ฟัง มันต้องการแค่รักเท่านั้น แม้จะผิดต่อใครใจฉันไม่อาจดึงรั้งห้ามอย่างไรเมื่อต้องการมันควบคุมหัวใจไม่ค่อยทัน ผิดแค่ไหนก็จะขอรับมัน
นี่สุด
โอ้
สุดยอดครับความรักเราสุดยอดมาก
ยอด
ขอบคุณ
มากเลย
มากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
อันนี้แบบว่าแค่ท่อนนิดๆน้ำจิ้มเท่านั้นเอง
นิดๆนะ
อย่างที่บอกกันไปว่าเดี๋ยววันนี้เต็มอิ่มแน่นอน
ใช่
เต็มอิ่มแน่นอนครับ
แต่ว่า เอ๊ะ เต็มอิ่มเรื่องอะไร เราจะไปเจอเจอกันที่ไหน เป็นกิจกรรมอะไร เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในเบรกหน้า
ได้เลยครับ
นะคะเดี๋ยว ย้อนมาหาพี่นันอีกนิดหนึ่งพี่นันก่อนจะปิดเบรกนะคะ
อีกนิดนึงครับผม
ในส่วนของฝืนยิ้มมิวสิกวิดีโอนะจ๊ะ
ก็ต้องบอกว่าเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถหาดูได้นะคะ
ค่ะ
search ชื่อใน YouTube ได้เลยสำหรับฝืนยิ้มหรือว่าชื่อนันก็ได้นะคะก็
อือหือ
เอ่อเล่นเองค่ะ
และเอง
ร้องเองเล่นเองค่ะ
เป็นนางเอก
แน่นอนเราต้องเป็นนางเอก
โอเค
เอ็ม วี ให้ได้ด้วยนะคะยุคนี้ต้องต้องทำได้ทุกอย่างนะคะสำหรับนักร้องนะคะ
โอเคเราต้องเป็นนางเอกเอง
ได้ก็ก็เอ่อตอนแรกก็จะเหมือนกับตั้งใจว่าจะร้องแค่ลายซิงค์
เออ อือหือ
เฉยๆค่ะแล้วก็คงมีพระนางที่มาเล่นให้แต่ว่าพอมาลองคิดดูอีกทีแล้วด้วยฝืนยิ้มเนี่ยเป็นเพลงที่มาจากตัวนั้นจริงๆเป็นเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้นจริง
อืม <chuckles> ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะเข้าใจมันได้มากที่สุด
อืม แล้วเราน่าจะถ่ายทอดออกมาได้ดีที่สุด
ใช่ก็ก็คิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนว่าไม่รู้ว่าทำได้ไหมอะนะคะแต่ก็คิดไว้ก่อนก็
<laughs> เออ
ก็เลยลองโอเคขอพี่เขาเล่นดูพี่เขาก็โอเคถ้าไหวก็ลองดูมันหนักนะ
เออ
หมายถึงว่าเนื้อเรื่องใน เอ็ม วี เนี่ยเส้นเรื่องมันมันคือเราคนเดียวเลยเราต้องโฮมันให้ได้เราต้องแบบเอาให้อยู่เนี่ยค่ะก็
อืม
พอวันถ่ายทำก็รู้สึกว่า happy happy กับผลงานที่ออกมานะคะหลังจากที่ได้ดูก็รู้สึกว่า อืมมีกระแสตอบรับที่ดีเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเออร้องไห้ตามบางคนรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ เอ็ม วี เนี่ยกำลังพูดถึงสามสิบนาทีก่อนเข้างานแต่งงาน เราเนี่ยเป็นเพื่อนเจ้าสาวแต่จริงๆเราเนี่ยแหละคือแฟนเก่าเขาเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ ไอ้
นี
อ่ะพ่อละใหญ่ไปเออ
เนี่ย โอ้
อ่าเราเสริมเสริมให้พี่แล้ว
<laughs> พอแล้ว ก็คือมันก็คือนันว่ามันเคยเกิดขึ้นในชีวิตหลายคนนะ
อ่าฮะ
ที่เฮ้ยวันหนึ่งเราต้องเป็นเพื่อนกันได้แล้ว
อืม
และจริงๆนันว่าการที่เราเคยเป็นแฟนกันเนี่ยมันสนิทกันมาก
นี่ ใช
ค่ะ
จะไม่ชวนเขาก็กระไรอยู่ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาบาดหมางกันนะคะ
่
อือฮึ
ใช่ครับ
หลายคนก็คงเคยเจอสถานการณ์นี้จนบางครั้งอ่ะเราไม่ได้เต็มยิ้มหรอก
อืม
เราฝืนยิ้มมันต่างหาก
โอ้โห
ใช่แล้ว
แค่ฟังเรื่องเล่านี่ก็คือขนลุก
ทำไมคะอยากเข้าห้องน้ำ
ขนลุกเลยที
อ่า
ได้
เดียว
เพราะว่าการที่ฝืนยิ้มเนี่ยเราก็ต้อง เดินวนเวียนมาเจอกันก็เลยโลกมันกลมก็เลยต้องมาเจอกัน
อืม
จ้ะ
โอเค
เอาเถอะ
โอเคค่ะ มันก็ยังอยู่อยู่กันแค่นี้นะ
ใช่แล้วก็
ถูกต้องค่ะ
คะ
อยู่กันแค่นี้ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆด้วยที่เราได้เล่นเองอะไรเองด้วย
ใช
ได้ลองบทบาทหลังจากที่เราเคยแบบว่าร้องเพลงอย่างเดียว
่
แล้วก็ได้แบบว่าได้สวมบทบาทเป็นนักแสดงเองด้วยนะคะอย่างทางเบียร์เองนี่ก็เหมือนกัน เห็นว่าแบบมีทรงวิดีโอสึกวิดีโอก็เล่นเอง
ครับ
เต้นเองอะไรเองหมดเลย เช่นเดียวกัน
ใช่ครับแต่แต่เพลงผิดแค่ไหนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เล่นเอง
หาพระนางมา
ใช่แล้วครับ
โอเค ก็ติดตามกันได้นะคะและก็อย่างที่บอกกันไปว่าเดี๋ยวเบรกหน้า
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ทั้งหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวนี่มา เผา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 กันนิดนึง เออคิด
เฮ้ยมันมัน
มันไม่ค่อย
ก่อนเดี๋ยว
ยากมาก
มีเลย
เดี๋ยวให้
เลยค่ะ
พี่เรื่องเผาๆเนี่ยแบบ
คิดนิดนึง
ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวให้คิดนิดนึงว่าเอ๊ะ
ได้ค่ะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ยังยังเบรก
อ๋อยังยังยัง
อ่ะเก็บไว้เก็บไว้
เบรกก่อนเดี๋ยวให้คิดก่อนไงแต่ละคนอาจจะไม่มีเรื่องเผากัน ให้คิดนิดคือให้ขุดก่อนว่าเอ๊ะจะเผาอะไรกันเรื่องอะไรดี
โอ้ ยไม่ต้องขุดเลยครับ
ไม่ต้องนึกเลยค่ะ
<laughs> โอเคนะ
เออ
เดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าพร้อมกับกิจกรรมดีๆที่เราจะหยิบมาฝากกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะต้นน้ำจะทิ้งท้ายนะคะหนึ่งซิงเกิลจากพี่ถังเบียร์เอาเป็นแบบเวอร์ชันแบบ audio ชัดเจนเลยทีเดียว <laughs> โอเคนะ
โอเค
โอเคนะโอเคค่ะ
ครับผม
พักกันแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ
Time Android
แฮปปี้จากพี่นันด้วยนะคะกับเพลงฝืนยิ้มนั่นเองค่ะโอ้เมื่อสักครู่นี้หลังไมค์สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะได้มาพูดคุยกันต่อนะคะกับพี่นันและพี่ถังเบียร์
Happy time, yeah, happy time. ninety-eight point five F M.
คำถามแรกของการเข้ามาในเบรกนี้คือเมื่อสักครู่ทำอะไรกันนะคะ
<laughs> มัน on air หรือเปล่านะเมื่อกี้
มัน เว็บคงเว็บแคมนี้ไม่ทันแล้วล่ะอะไร
โอ้โห
เฮ้ยมีเหรอ
เออมีนี่ไง อ๋อ หันมาทางนี้อย่าตกใจไม่เป็นไรค่ะ
โอ้
อ๋อหันไป
เอ
พระเจ้า
ทางนี
อ๋อ
อ้ รอดไปรอดไปนะคะไม่งั้นนี่ข่าวดังเลยทีเดียวนะคะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
อ่ะมาพูดถึงเพลงนี้ เอส เอ็ม เอส ส่งมาแล้วค่ะบอกว่าอยากฟังถังเบียร์เผาพี่นัน
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้สองคนเป่ายิงฉุบกันก่อนนะคะว่าใคร
เบียร์ให้พี่นันเผากันเลย
ให้ถังเบียร์ก่อนค่ะ
นั่นไงแม่ต้องเพราะฉะนั้นต้องเผายิ
ถังเบียร์ก่อนใช่ค่ะ
ต้องเป่ายิงฉุบค่ะยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
มายิงยาวยิงฉุบ อ่าพี่นันชนะพี่นันเล่าก่อน
เออ พี่นันเล่าก่อน
เราชนะเรามีสิทธิ์เลือกขอถังเบียร์ก่อนแล้วกันค่ะ
อ่าโอเคพี่ถังเบียร์
คือพี่นันน่ะเป็นคนที่แบบ <laughs> โอ๊ยกลัวโดนกลับแรง <laughs> คือพี่นันเขาเป็นคนน่ารักแต่ว่าเขาก็จะมี
อ๋อนี่
moment ที่แบบว่า ยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้เราก็จะเดินทาง
เออ
ค่ะ
เราก็อยู่ในรถเราก็ไม่พูดถึงอะไรเลยก็ใต้สะดืออย่างเดียวก็แค่แบบว่าปวดท้องนู่นนี่นั่นอ่ะ
เออ
เราก็ไม่นึกว่านางจะปวดจริงเข้าคลื่นอยู่ครับเรากำลังสัมภาษณ์กันดีๆนางก็แอบผายลมออกมาซึ่งเราก็รู้สึกขมคอเบาๆเราก็รู้สึกว่าอ๋อ
อืม
คนนั้นนี่เองอะไรอย่างนี้
ก็คือมีกันอยู่แค่สองคน
ก็พูดตรงๆว่าตอนนี้ก็ทำอยู่
ว้า
พูดไว้ถ้าไม่รู้นะคะเออภาพลักษณ์อยู่ไหนเนี่ย
เออ
เมื่อสักครู่นี้ก็ก็เกือบวิ่งมาไม่ทันนะฮะ
เออ
ทั้งคันรถเลยครับไม่ใช่พี่นันคนเดียว
ต้องรีบค่ะรถต้องรีบ ขับมาให้ถึงที่นี่เพื่อที่จะแบบช่วยชีวิต
เออ อืม
ปั๊มชีวิตปั๊มหัวใจให้ได้ก่อนว่าจะต้องไม่ไม่หลุดตรงข้างนอกแน่นอน ต้องเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยค่ะ
ถึงว่าเป็นศิลปินแบบว่าที่มาเร็วมากเลยทีเดียวนะคะ ที่ไหนได้คือมา
ใช่ค่ะ
มาเข้า
เข้าห้องน้ำก่อน
ถูกต้องค่ะ
ห้องน้ำก่อน
<laughs> แล้วแล้วก็ค่อยเข้ามาสัมภาษณ์กับเรานะคะอันนี้คือมีแต่กลิ่นไม่มีเสียงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่
ไม่มีไม่มี
ค่ะ
ถ้ามีเสียงออกอากาศคงแบบโอ
ไม่มี
คงดีค่ะคงจะต้อง
๊ย คงดี
นะคะ
เอออันนี้อันนี้แค่เรื่องเดียวใช่ไหมเอาแบบ soft ๆเออเป็นเรื่อง
อ่า เออ
อย่านะ
ผายลมอะไรอย่างเงี้ยเอามาถึงคิวของพี่คนนันเผาน้องถังเบียร์แล้ว
เออ
เบียร์ไม่มีอะไร
ค่ะ
จริง ๆเบียร์ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
หรอก
อืม
ไม่มีอะไรน้อยเลยนะคะ ที่ผ่านมามีเยอะตลอดนะคะ
<chuckles>
ก็คุยกันเคยคุยกันเวลาที่สมมติว่าเวลาเราไปออกงาน
ค่ะ
คือนันจะต้องออกงานกับน้องถังเบียร์ตลอดนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีพี่เทมด้วยออกกันสามคนนะคะ
อืม
อืม
พูดตรงว่าไม่มีความพอดีนะคะ อย่างเวลาสมมติว่าไปงานเดียวกันเนี่ย
อื
อ่าเราสมมติเรานัดกันว่า
ม โคนัน
โอเคเราไปงานการกุศล แต่งตัวก็คือไปร่วมงานธรรมดา
ค่ะ
ไม่ได้ขึ้นโชว์อะไร
อ่าฮะ
อืม
ค่ะ
ได้ได้พี่นันเดี๋ยวถังเบียร์แต่งตัวธรรมดา พี่เทมก็อ๋อโอเคไอแต่งตัวธรรมดาเลยนะคะ
<chuckles> โอเค
ธรรมดาของสองคนนี้ไม่เหมือนกันนั้นรู้สึกว่าตัวเองอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
<chuckles>
คือเราก็แต่งตัวปกติ เขาบอกให้แต่งอะไรก็แต่ง
อ่าฮะ
เบียร์ก็ปกต
ส่วนส่วนพี่เทิ มก็คือการแต่งตัวแบบ เออเหมือนตื่นปุ๊บมาเลยนะคะของพี่เทม อันนั้นก็
อันนั้นก็ชิลเกิน
ชิลมาก อันนี้ก็โอ้โห
ค่ะ อันนี้ก็เหมือนแต่งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
นึกว่าเดินพรมแดงพรมม่วงนะคะ
<laughs>
คือเขาไม่เคยชุดซ้ำกันเลยสำหรับน้องถังเบียร์นะคะ
ไม่เราก็ต้องแบบเอาเสื้อผ้ามา adapt เราก็
อ่
เ
เออเอามา
า
ออ
adapt
เสื้อผ้าที่ adapt ใหม่ตลอด ไม่ได้ตัวเดิมแล้วมาผสมไม่ใช่
<laughs>
จะเป็นอย่างนี้ตลอด แต่ว่าก็คือเป็นคนที่เต็มที่กับการทำงาน เขาก็อยากจะให้ดูแบบว่าตัวเองคือแบบว่าเหมาะกับงานจริงๆอะไร
อืม
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกินงานก็ยังดีกว่าในมุมมองของ
อืมแบบ
ก็ยังดีกว่าขาด
อืม
น้องใช่นะคะฉะนั้นน้องก็จะมีเสื้อเสื้อผ้าเผื่อแผ่นั่นแล้วก็พี่เทมเสมอ
ไปใช่ครับอย่างนี้ <laughs>
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียกได้ว่าจัดเต็มทุกงานจริงๆ เรื่องของการแต่งตัว
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้ว
ไม่มีใครแบบว่าชนะถังเบียร์ได้เลย
ใช่ค่ะ
อะไรขนาดนั้น
ก็ ก็เราก็ไม่ได้เยอะมากแล้วแค่เพียงในสามคนนี้ก็แบบว่าเราก็เยอะสุดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ค่ะ
ก็แค่นั้นเอง
ก็แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
ก็แค่นั้นเองนะคะ แต่จริงๆไปเจอกับว่าคนอื่นๆในบ้าน เอ เอฟ เนี่ยก็ก็ยังเยอะอยู่ดีในเรื่องของเสื้อผ้า
เอาเยอะที่สุดแล้วค่ะ ชนะชนะอยู่ดีนะคะ ใช่ค่ะ
ก็ยังชนะอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็คือไม่มีใครสู้นางได้เรื่องของการแต่งตัว
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ใช
เอออย่างเมื่อสักครู่นี้เซนเซนอยู่นะคะเขย่าหมึกอยู่ดีหมึก
่ เสื้อเลอะเลอะเลอะไปหมดเลย
หมึก หมึก หมึกกระชอนเลยทีเดียว
ค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรวันนี้เตรียมชุดมาเยอะนะคะไม่
<chuckles> มีตัวเดียวครับใส่สามวัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาตามตลาดเอานะคะ
โอเค
ใช่เออเออเออตลาดตลาดใช่เออเราลืมพูดเลย
ใช่ ช็อปเยอะแยะนะ
ถูก
ใช่
คะ
ต้องค่ะ
แล้ว
อ่า แล้วก็อย่างที่บอกกันไปนะอันนี้คือเผากันแบบ หอมปากหอมคอ เดี๋ยวเราไปเจอกันแบบ
ใช่จริงๆเรามีเรื่องเยอะกว่านี้
เวอร์ชั่นเต็มๆ
โทรมาหลังไมค์แล้วกันคุณผู้ฟัง
โอ้โห
<laughs> ที่กิจกรรมของเราวันนี้ค่ะกับกิจกรรม
<laughs>
Meet and Greet
ใช่แล
เออเป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรม
้ว
Meet and Greet ครั้งนี้เราจะได้เจอเจอกันอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
ใช่ห้าโมงเย็นเราเจอกันแน่ที่ตลาดต้นตาล
อื
เราจะบอกว่าเราเตรียมเพลงเพราะๆมาฝากคุณผู้ฟังมากมายสำหรับแฟนคลับชาวแฮปปี้
ม อืม
เราจะบอกว่าเราเอาเพลงเต้นบางเพลงมาทำเป็น acoustic version ด้วยซึ่ง
อืม
พิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเพลงของใครก็แล้วแต่จะมีคนสมมุติว่านันร้องเพลงนันอย่างนี้เบียร์ก็จะเป็นคอรัสให้พี่นันนะ
ค่ะ อื ม
พี่เบียร์ร้องเพลงเบียร์พี่นันก็จะเป็นคอรัสคือซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่หาดูได้ยากมาก
หายดูได้ยากมาก
เป็นการรวมตัวกันแบบไม่ลงตัวแต่ก็
หาดูได้ยากเพราะว่าปกติทำไม่ได้นะคะที่หาดูได้ยาก
ปดทำไม่ได้
ใช่ค่ะ
เออ
เออ
แต่รอบนี้ก็
แล้วเวทีนี้เราจัดให้พิเศษ
ตั้งใจทำเพื่อชาวขอนแก่นแล้วก็ยังไงก็ไปเจอกันได้ห้าโมงเย็นวันนี้นะคะที่ตลาดต้นตาลค่ะ
ที่สำคัญ ที่สำคัญเลยคือฟรีด้วย
ใช่เป็นฟรี
งานนี้
อ่า
คอนเสิร์ต
เป็นฟรีคอนเสิร์ตแล้วก็อย่างที่บอกกันไปว่าจะมีกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมเพื่อสังคม
ฟรีคอนเสิร์ตใช่แล้วก็ ใช่แล้ว
เราจะเรียกได้ว่าทำกิจกรรมฉีกประม้างกัน
ฉีดประมาซึ่งฟังจากชื่อนี่ก็เก๋ๆ
ฟังครั้งแรกนี่
เก๋
เก๋ๆงงง
งงมากค่ะยอมรับ
ๆงงคืออะไร
เอ๊ะคืออะไรอะไรอย่างงี้
เราเพิ่งทราบจากพี่ต้นน้ำเมื่อสักครู่นี้เองว่ามันคืออะไร
ค่ะ ว่ามันคืออะไร และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการร่วมทำบุญสมทบทุนกันเพื่อจะเอาไปมอบให้กับกาชาดไทยเฮ่
อาเป็นการทำบุญค้รั้งยิ่งใหญ่อ่ะ
ครั้งยิ่งใหญ่เลย
และได้ดูคอนเสิร์ตฟรี
ฟร
ที่สำคัญเลยีคือใกล้ชิดกับพวกเรามากอยากรู้เรื่องของใครมากระซิบได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เราก็จะ
อยากรู้เรื่องของใคร
เล่าให้ฟัง เราก็จะเล่าให้ฟัง
ไม่
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของเราด้วยนะ ต้องเป็นเรื่องของคน
เรื่องของคน
เรื่องของคนอื่น
อื่น
อื่น
นะคะ
โอเค
ที่ไม่เกี่ยวกับเราสองคน
เราจะรู้ดีที่สุดนะคะ
แต่ถ้าเรื่องของตัวเองไม่
ไม่บอก
ไม่รู
รู้
ใช่ไม่รู้
้
เอออ่ะก็ต้องติดตามกันนะคะกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
มีชื่อกิจกรรมว่า Meet and Greet ถังเบียร์ผิดแค่ไหนยังฝืนยิ้ม
เอ
ใช
เอ
อ
่
อ
ผิดแค่ไหนก็ยังคงฝืนยิ้ม
อืม
เออ
เพราะว่าโลกมันกลมทำให้เราได้มาเจอกัน
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเครียดๆเมื่อไหร่ก็เต้นเลย Shut Up and Dance นั่นเองนะคะ
ถูกต้องโอ้ยโอ้โห
โอ้โห แล้วขอปรบมือให้ครับผมซึ่งมากันคิดกันมานาน
โอเคค่ะ
ไม่ต้องพูดแกเต้นเดี๋ยวนี้
แล้ว เอ
เ
เออ
อ
ออ แล้วก็ที่จริงนะคะ ก็อย่างที่บอกกันไปว่างานนี้พลาดไม่ได้จริง ๆ พิเศษสุดๆจริง ๆ แล้วเราก็เต็มอิ่มมากเลยนะ
มากครับ ใช่
ใช่ค่ะ
เห็นว่าเดี๋ยวออกไปก็ทานข้าวแป๊บหนึ่งแล้วก็เจอกันเลยที่ตลาดต้นตาล
แล้ว ใช่แล้วครับสำหรับคนที่ไปใกล้ชิดกับเราถ้าได้กลิ่นปลาร้าหรือว่า ส้มตำก็
ต้องเข้าใจนะคะเป็นเป็นอาหารที่เติมพลังได้ดีนะคะ
ก็ต้องเข้าใจว่าเราไปแวะกินส้มตำกันมา ซึ่งมันดีมากสำหรับพวกเราพวกเราก็อยากกินแต่วันแรกเรามาถึงซึ่งเราก็ได้กินไข่กระทะไปเมื่อเมื่อเช้า
เออ เออเมื่อ
ใช
ซึ่งเราก็จะเล่นส้
่
เช้า
มตำไม่ได้ตอนเช้า
ต้นน้ำแนะนำเป็นสเต็กนะคะ เออสองคนบอกไม่
เออ
เรากินบ่อยไม่เอาเราจะเอา
เอาค่ะ ขอปลาร้า
ปลาร้าอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ
ขอปลาร้าอย่างเดียว
ณวินาทีนี้
อ่า เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงให้ทั้งในส่วนของพี่ถังเบียร์แล้วก็พี่นันเนี่ยฝากผลงานอีกหนึ่งรอบ เห็นพี่นันนี่แบบว่ามีแสดงภาพยนตร์ภาพยนตร์อย่างนี้
ได้ครับ ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะก็ฝากได้เลยเชิญเลยค่ะ
ได้ครับสำหรับพี่นันครับ
ค่ะ
<laughs> นึกว่าสำหรับสำหรับผมครับ
ถามจริงว่าใช่ ขอบคุณน้องถังเบียร์ที่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่โยนให้ค่ะ โอเคค่ะ
จริงๆผลงานนะคะอันดับหนึ่งเลยก็ต้องขอฝากนะคะเพลงนี้ฝืนยิ้มนะคะสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสองโทรออกกดสามหกนะคะซึ่งจะเป็นรหัสดาวน์โหลดของนั้นทุกเพลงเลยนะคะที่ผ่านมาก็ด้วยนะคะถ้าใครที่ชอบก็กดดาวน์โหลดได้เลยนี่ง่ายมากนะคะหรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ
สามหก
iTunes Deezer KKBOX Qikplay ก็ได้เหมือนกันนะคะยังไงฝากไว้ด้วยกับเพลงนี้แล้วก็ถ้าใครที่คิดถึงหน้าค่าตานะคะเปิดดูช่อง
ครับ
True Music นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะนั่นจัดรายการอยู่รายการ
อือฮึ
Talk to Teen นะคะเป็น วีเจ
อือฮึ
รายการสดนะคะเล่าข่าวสนุกๆกันหรือว่า
อืม
ใครที่ พลาดไม่ได้ดู Yes or No สองจุดห้า ในโรงนะคะ เร็วๆนี้น่าจะมี ดี วี ดี ออกมาให้ได้ชมกัน อย่าลืมซื้อเก็บไว้แล้วกันนะคะ
โอเค
แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำละครเรื่องเวลาในขวดแก้ว น่าจะได้ชมกันประมาณต้นปีหน้าฝากไว้ด้วยค่ะ
อืม
ทางช่อง True for You ค่ะ
โอเค
สำหรับถังเบียร์นะครับผมก็ขอฝากติดตามผลงานเพลงสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดเลยคือเพลงผิดแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยสามารถดาวน์โหลดผ่านทาง digital download ได้แล้วที่ดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสองโทรออกกดสามเจ็ดนะครับแล้วก็รวมไปจนถึงสามารถดาวน์โหลดผ่านทางแอปพลิเคชันได้แล้วไม่ว่าจะเป็น itunes Deezer KKBOX และ Qikplay นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะติดตามผลงานถังเบียร์อ่าแล้วก็ติดตามอัปเดตตารางงานต่างๆสามารถเข้าไปติดตามชมได้นะครับผมที่
อืม
Instagram และก็ Twitter ที บี underscore ที ยู เอ็น จี บี อี อี อาร์ ครับ
โอเคนะคะและนี่ก็เป็นช่องทางการติดตามช่องทางการดาวน์โหลด เพลงเพราะๆแล้วก็รวมไปถึงผลงานนะคะ ของทั้งสองศิลปินของเราในวันนี้ด้วยจริงๆเราต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วยังไง
ต้องขอบคุณด้วยครับขอบคุณทางแฮปปี้ด้วยครับ
เจอกันเจอกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
ได้
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นครับ
ที่ ตลาดต้นตาลนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเบรกนี้นะคะ ก็ขอบคุณด้วยในส่วนของ Honda Win Center บริษัทแก่นนครยานยนต์สนใจรถจักรยานยนต์ Honda รุ่นไหนเป็นพิเศษ สอบถามรายละเอียดได้เลย ศูนย์ สี่ สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า เก้า หก เจ็ด นะคะ รวมไปถึง ที เอ็ม บี ของเราด้วยกับธนาคารทหารไทยนั่นเองค่ะ
ครับผม
เอาล่ะ เดี๋ยวยังไงส่งสองศิลปินของเราไปทานข้าวดีกว่าอ้าวเตรียมฟิตแรงให้พร้อมแล้วเดี๋ยวเจอเจอกันกับกิจกรรม
ได้เลยครับ
Meet and Greet วันนี้ ห้าโมงเย็นนะคะ จากทางคลื่น เก้าสิบแปดจุดห้า Happy Time ด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
สวัสัดีค่
บสวัสดีคร
ะ
ะ
ับ
Happy Time.